ดีครับ
สวัสดีค่ะเพจกระทรวงนางงามนะคะวีนาค่ะ
เป็นยังไงบ้างวันนี้
วันนี้สนุกมากๆเลยค่ะ ทุกคนได้ตามดูไลฟ์ไหมคะ พวกเราก็แบบว่าเดินกันเต็มที่เลยนะคะ ในชุดดรีมปริศนานะคะ ชอบกันไหมคะ
พอใจกับผลงานตัวเองไหมคะ
พอใจมากนะคะวีนาคิดว่าวันนี้เป็นการเดินแบบสนุกๆแล้วก็ผ่อนคลายค่ะ
อยากฝากอะไรถึงแฟนๆบ้าง
ก็อยากให้แฟนๆนะคะ ติดตามชมนะคะพรุ่งนี้วันสำคัญของพวกเรานั่นก็คือ การเดินรอบชุดว่ายน้ำนั่นเองค่ะ เราจะได้เห็นแล้วว่านางงามแต่ละคนเนี่ยมีซิกแพค โอ้โหส่วนทรงองค์เอวเป็นยังไงนะคะ บอกได้เลยว่าพรุ่งนี้แซ่บมันแน่นอนดูได้ในช่อง PPTV ตอน3 ทุ่มค่ะ
วันนี้มาเก็บตัวหัวหินสนุกไหม
สนุกมากค่ะ วันนี้ได้ไปหลายที่มาก วันนี้นะคะ ตอนเช้าเนี่ยเราได้มีโอกาสไปที่สถานีรถไฟด้วยค่ะ แล้วก็ไปถ่ายรูปกันเนาะเก็บภาพ แล้วก็ไปEleven Social Club นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาซ้อม blocking กันแล้ว แต่พรุ่งนี้ตอนเช้าจะได้ไปตักบาตรก่อนด้วยวีนาก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ยังไม่เคยตักบาตรกับเพื่อนๆทั้ง 30 คนเลยค่ะ
อยากฝากอะไรถึงแฟนๆที่ฝากมาซื้อดอกไม้ให้น้องวีนาบ้าง
โอ้ยขอบคุณมากนะคะวีนาดีใจมากเลยค่ะ ดอกไม้เยอะมากๆเลยวีนารู้สึกภูมิใจปลื้มใจมากๆเลย ตอนนี้ต้องไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวไว้คุยกันต่อนะคะ ขอบคุณนะคะ
โอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวน้องจะรีบไป
ค่ะ
on stage แล้วนะฮะ น้องๆจะรีบไป on stage แล้วนะฮะ